สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องราพี อี พี ที่เก้าร้อยสามสิบสองค่ะ เก้าสามสองนะคะพี่ๆขาประจำเช้าวันจันทร์ค่ะ ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่ๆขาเช่นเคยจากพี่จ๋าน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะหนึ่งชุดจะพี่จ๋ายี่สิบรายการสามร้อยบาททุกองค์นะคะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีนะคะพี่ๆขาศูนย์เก้าเก้าค่ะศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองค่ะห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์นะคะพี่ๆขาส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆขาโทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะก่อนรับชมคลิปค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าค่ะเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสดค่ะ จะมีเป็นนี่ รอยยันตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นพระของขวัญค่ะวัดปากน้ำ รุ่นแรกนะพี่นะ นี่ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้นะคะสามร้อยบาทค่ะ สองเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมต่อโค้ดตรงอกชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เสมาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะด้านหลัง ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดจ้ะพี่จ๋า นี่ เลี่ยมกรอบสแตนเลสสวยๆนะคะสามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จเก่ามีคาบกุเก่าๆแบบนี้ด้านหลังจะมีเป็นตรายางประทับมาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้นะคะสวยๆค่ะสามร้อยบาทนะคะรายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนจะพี่จ๋าเมตตามหานิยมค่ะเป็นกระไหล่ทองมาพร้อมกล่องนะคะนี่ ต่อโค้ดเลขเก้าค่ะ ต่อโค้ดตรงอกด้วยนะคะเลขเก้าตรงนี้แล้วก็มีคำว่าคูณตรงนี้ด้วย สวยนะคะเมตตามหานิยมปีสามหกหลวงพ่อคูณกระไหล่ทองค่ะ สามร้อยบาทแล้วจัดส่งฟรีนะคะรายการที่ห้าจะจะเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะต่อโค้ดตรงอกสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังปีหนึ่งหนึ่งค่ะสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ น้องระพีได้มาหกกับเจ็ดจะเป็นเต่าสีเงินกับเต่าสีทองนะคะ เต่าเงินเต่าทองได้มาคู่กันจ้ะพี่จ๋า นี่รายการที่หกจะเป็นเต่าเงินนะคะ มียันแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกสายสิญจน์แบบนี้ ใต้ท้องเต่าก็จะมีเป็นรอยจานแบบนี้นะคะ เต่าเงินเต่าทองจ้ะพี่จ๋า เนื้อหาเก่าสวยนะคะ รายการที่หกค่ะเจ็ดจะเป็นเต่าทองจ้ะ นี่ รับคู่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ รายการที่แปดค่ะ จะเป็นหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังจะเป็นพระพุทธชินราชจ้ะสวยนะคะ เลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่พี่ขาสามร้อยบาท รับคู่ห้าร้อยบาทค่ะ เก้าจะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานจ้ะ ด้านหลังมียันด้วยนะคะ สามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สิบจะเป็นหลวงปู่ทวดเบตงจ้ะพี่จ๋าปู่ทวดนะคะ รูปหล่อค่ะ มีต่อโค้ดหมายเลขนะคะ เก้าเจ็ดหก รายการที่สิบเอ็ดเป็นปิดตานะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีสามไตรมาสจ้ะพี่จ๋า มาพร้อมกล่องนะคะ ฝั่งตะกรุดสองดอกองค์นี้สวยค่ะ หลังยันดวง สิบสองค่ะพี่ขาจะเป็นพระศิวลีนะคะ ของหลวงปู่โตะค่ะ มาพร้อมกล่อง ด้านหลังมียันด้วยนะคะ หลวงปู่โตะ แล้วก็ฝังตะกรุดด้วยค่ะ รับคู่ห้าร้อยบาทนะคะพี่พี่ขา สิบสอง เอ่อ สิบสาม เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมจะพี่จ๋ารุ่นแรกนะ สวย สิบสี่ เป็นพระกิ่งไพลีพินาศค่ะ พระไพลีพินาศนะคะ สวย รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงโทรทักไลน์ได้เลยนะพี่นะ สิบห้า เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ มีผ้ายันด้วย เลี่ยมพลาสติกสองห่วงบนล่างแบบนี้นะคะ สวยๆเลย สิบหกจะพี่จ๋าเป็นน้ำเต้า เรียกทรัพย์ดูดทรัพย์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ น้องระพีได้มาวันนี้จ้ะ สวยๆเลย มีเสียงด้วยนะคะ มีเสียงกิ่ง สามร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นหลวงปู่ผ่านจ้ะพี่จ๋ารุ่นผ่านตลอดนะ ต่อโค้ดสวยๆเลยค่ะ เลี่ยมสแตนเลสนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ สมเด็จแหวกม่าน หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เป็นเนื้อผงน้ำมันนะคะ เลี่ยมกรอบเงินฝังเพชร ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยค่ะ สิบเก้าค่ะ เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ สวยนะคะพี่ขามาพร้อม อ่า ขออภัยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเนาะ หลวงพ่อเปิ่นจ้ะพี่จ๋า รุ่นแรกสวยๆเลย เลี่ยมพลาสติกนะคะ สามสิบจะ เอ่อ ยี่สิบจ้ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นอนน้อยไปหน่อยจ้ะพี่จ๋ากราบขอโทษมากๆจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เป็นพิมพ์นิยมสวยๆ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับ เช้านี้สวัสดีค่ะ